น้องอีคิวนะครับซึ่งเป็นเด็กวัยเจ็ดขวบล้มป่วยกลายเป็นเจ้าชายนิทราหลังจากเกิดเหตุการณ์ลูกชิ้นปลาติดคอครับ เข้าไปค้างอยู่ที่หลอดลมทำให้หายใจไม่ออกสมองขาดออกซิเจนไปสามนาทีจนสมองถูกทำลายทำให้น้องไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้จากไปอย่างสงบแล้วนะครับเมื่อเวลา สามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีที่ผ่านมานะครับจุดเปลี่ยนชีวิตของน้องอีคิวก็คือเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับขณะที่กำลังทานสุกี้อย่างอร่อยๆอยู่นั่นเอง น้องก็ลงไปนอนดิ้นแล้วก็ร้องอยู่ที่พื้นนะครับพ่อแม่ก็พยายามที่จะช่วยลูกแต่มีอาหารติดคออยู่เอาออกไม่ได้ครับก็เลยรีบพาโรงพยาบาลใช้เวลาเจ็ดนาที นะครับกว่าจะถึงห้องฉุกเฉินเนี่ยนะครับหัวใจของน้องก็หยุดเต้นไปแล้วละครับหมอช่วยกันเอาอาหารออกจากลำคอแล้วก็ปั๊มหัวใจอยู่สี่นาทีชีพจรกลับมาครับแต่ผ่านไปสองวันน้องอีคิวตื่นขึ้นมาแบบที่ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป น้องมีอาการเกร็งไม่ตอบสนองสิ่งใดเพราะว่าสมองขาดออกซิเจนเป็นเวลานานถึงแม้วันนี้น้องจะลืมทุกอย่างแต่อย่างน้อยครอบครัวก็ยังจำเขาได้เสมอและเขาก็ยังคงมีลมหายใจให้พ่อแม่ได้ดูแลต่อไปนะครับก่อนหน้านั้นน้องอีคิวก็เพิ่งจะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมานี้นะครับด้วยอาการหลอดเอ่อเลือดออกในกระเพาะอาหารและก็หายดีตั้งแต่สองวันแรกแต่อาการเรื้อรังมันต่อเนื่องมาก็คือแพทย์ไม่สามารถจะถอดเครื่องช่วยหายใจได้เลยนะครับเนื่องจากมีภาวะการ หยุดหายใจจนทำให้ปอดเนี่ยเริ่มติดเชื้อกระทั่งวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมาทางครอบครัวก็เลยตัดสินใจยุติการรักษา และก็รักษาแบบประคับประคองเพื่อให้เขารู้สึกสบายที่สุดในช่วงสุดท้ายนะครับจนกระทั่งวันที่หกกรกฎาคมที่ผ่านมาครอบครัวตัดสินใจครั้งใหญ่ด้วยการถอดเครื่องช่วยหายใจออกเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีและน้องอีคิวก็จากไปอย่างสงบเมื่อเวลา สามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีที่ผ่านมานะครับ พ่อตั้มซึ่งเป็นพ่อของน้องอีคิวซึ่งเป็นแอดมินเพจ Facebook น้องอีคิวได้โพสต์แจ้งข่าวการจากไปนะครับให้กับบรรดาแฟนคลับของน้องอีคิวได้รับทราบพร้อมกับน้องอีคิวว่าได้จากโลกนี้ไปแล้วอย่างสงบพร้อมโพสต์คลิปวิดีโอรวมภาพและก็คลิปสั้นๆตลอดระยะเวลาที่นอนรักษาตัวแล้วก็ยังมีรอยยิ้มที่น่ารักให้กับครอบครัวอยู่ท่ามกลางชาวเน็ตที่ทราบเรื่องราวก็เข้ามาแสดงความอาลัยและก็ส่งกำลังใจให้กับคุณพ่อกันอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ